สวัสดีครับกลับมาพบกับอันนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อันก็จะมารีวิวนะครับตัวนี้กระบะ 4 ประตูนะครับ Next Gen XLS นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ XLS ของเรามีให้เลือกทั้งกระบะแคปและก็ 4 ประตูแบบนี้เลยนะครับคันนี้การตกแต่งของเขานะครับก็จะคุมโทนแบบสีดำนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือจะเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอันพารับชมการตกแต่งของเจ้า XLS คันนี้กันเลยดีกว่าว่ามีการแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับเราเปลี่ยนกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นทรง Raptor นะครับตัวนี้มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีดำนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับ3จุดตัวนี้เป็นไฟแบบสีส้ม สามารถเลือกสีส้มก็ได้หรือแบบสีขาวก็ได้นะครับสำหรับโคมไฟหน้าของ XLS เนี่ยนะครับก็จะเป็นโคมแบบ Multi Reflector ให้แล้วเป็นแบบ LED นะครับมีเส้น Daytime ที่เป็นรูป C-cam นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen เลย มาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ที่ ใส่แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับป้องกันหินกระเด็นใส่ในส่วนของโคมไฟด้านหน้าของเราด้วย ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวนี้พร้อมกับครอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมนะครับสำหรับกันชนของตัวเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้ก็จะเป็นกันชนแบบสีดำนะครับมีห่วงลากจูงให้1ตำแหน่งนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือในส่วนของด้านหน้าของตัวรถเดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับด้านข้างตัวนี้ก็จะมีคิ้วล้อนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะครับสีดำด้านนะครับขนาด 5.5 นิ้วนะครับ สำหรับล้อแม็กเดิมๆ XLS ของเราเนี่ยนะครับล้อแม็กเดิมเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับล้ออัลลอยนะครับคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กลาย ขอบ 20 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลบ 18 นิ้วลบ 18 นะครับมาพร้อมกับในส่วนของยาง Crossreader นะครับสเปคยางอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 นะครับตัวนี้ R20 สำหรับช่วงล่างของเรานะครับเรามีการเปลี่ยนในส่วนของลูกหมากกันโคลงนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลูกหมากที่เราเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีปีกนกนะครับที่เป็นของออปชั่นนะครับตัวนี้แบบสีแดงที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็มีในส่วนของการยกนะครับในส่วนด้านหน้า 2 นิ้วนะครับด้านหลัง 2 นิ้วนะครับก็ทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูสูงขึ้นนะครับดูบึกบึนขึ้นแล้วก็ดูออฟโรดขึ้นด้วยนะครับแก้มด้านข้างนะครับก็จะมีครีบระบายความร้อนบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ครอบกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยคันนี้รถสีดำครอบกระจกเป็นแบบสีดำมีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะครับฟิล์มรอบคันอันติดเป็นเกรดเซรามิกให้เลยรับประกันให้ยาวนานถึง 10 ปีรองเบ้ามือจับกันรอยเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับชายบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยรถเรามีการยกสูงนะครับบันไดเนี่ยเราก็ก้าวขึ้นนะครับก็ทำให้เราขึ้นรถได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับภายในตัวรถก็มีเบ้ามือจับให้ด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับเราก็ติดในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ขอบกระบะ liner นะครับทั้ง 3 ด้านก็มีมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมีบันไดเหยียบด้านข้างให้ด้วยนะครับตัวนี้เพื่อว่าใช้สำหรับเวลาเราปีนขึ้นรถนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันดีกว่านะครับคันนี้นะครับด้านท้ายก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายที่เราติดตั้งเพิ่มให้ไฟเบรกดวงที่ 3 เดิมๆจากโรงงานนะครับโลโก้ฟอร์ดตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วของเรากันชนท้ายนะครับตัวนี้เป็นทรงศูนย์เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานก็มีมาให้นะครับไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับนี่ครับแล้วก็สติกเกอร์คำว่า XLS ซึ่งระบุบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่น XLS ตอนนี้ XLS นะครับเป็นเกียร์ออโต้ที่ขายดีที่สุดของเราเลยนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายนะครับตัวนี้อันมีโปรโมชั่นนะครับณตอนนี้นะครับฟรีชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ให้เลยนะครับหรือแบบที่ 2 ก็มีโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ยนะครับ XLS เนี่ยของเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นะครับเพียงแค่ลูกค้าดาวน์ 20% เนี่ยได้ดอกเบี้ย 0% ไปเลยนะครับหรือแบบที่3นะครับอันก็มีโปรโมชั่นนะครับส่วนลดให้สูงถึง 100,000 บาทเลยนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนเพียงแค่ทักเข้ามานะครับอยากได้การจัดแต่งจัดทรงแบบนี้นะครับก็ทักเข้ามาหรือด่วนโทรเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับเพียงแค่ปลายนิ้วทักเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ